เยี่ยมมากเลยค่ะคุณแม่ตุ๋มคะที่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะคะแล้วก็พยายามสอนนะคะให้น้องดรีมเนี่ยเขารู้ว่าการแพ้เป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขันค่ะไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวหรือว่าน่ารังเกียจแต่อย่างใดอีกหนึ่งครอบครัวค่ะครอบครัวเต็มสุนทรก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการรู้แพ้รู้ชนะนะคะแล้วก็ต้องการให้ลูกเนี่ยนะคะได้รู้จักในเรื่องของการเป็นผู้ชนะบ้างเป็นผู้แพ้บ้างตามโอกาสค่ะ
แม่หญิงค่ะ
พ่อหมีครับ
ก็น้องมินนี่กับน้องไม้ก็ห่างกัน3 ปีนะคะ มินนี่เด็กๆนี่คือเขาก็เป็นลูกคนเดียวก็ค่อนข้างที่จะเหมือนอะไรก็จะต้องทำเสร็จก่อนทำที่หนึ่งเพราะไม่มีใครแย่งแต่พอมีน้องเนี่ยมันก็คือไปก็ค่อยๆปรับเขาไปอะค่ะต้องสลับบทบาทกันว่าบางเรื่องก็คือน้องชนะบางเรื่องก็คือน้องแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเรื่องทำการบ้านก็คือจะรีบทำให้เสร็จจะขาดความรอบคอบเพราะว่าจะต้องเสร็จก่อนพอกลับมาดูใหม่เฮ้ยตรงนี้ผิดให้เขาทำใหม่โดยที่เราไม่ช่วยเขาก็แก้ไขถูกเพราะเขาก็จะรู้ว่าถูกคืออะไรแต่คือปัญหาว่าจะต้องเสร็จก่อนก็คุยกับคุณครูที่โรงเรียนครูก็บอกว่าใช่ใช่ทำอะไรมินนี่ขอเสร็จก่อนเพื่อนไม่ดูความถูกต้องหรือว่าผลที่ได้มาอะไรเงี้ย เห็นไหมถ้าเกิดเราปั่นช้าๆหน่อยเราได้ที่สองเราก็จะได้ไม่ชนเราก็จะได้ไม่เจ็บถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ ก็ตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างชัดเจนก็คือเหมือนแพ้แล้วก็คือเสียฟอร์มไม่ได้คือร้องเหมือนเขากดดันนะคะพออะไรนิดนึงเป็นการเสียหน้าร้องแบบเสียใจฟูมฟายมาก พี่หายแล้ว น้องหายแล้วหายแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาปั่นจักรยานใหม่ไหม
จริงๆมันก็ดีอย่างหนึ่งในบางจุดก็เหมือนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจให้กับเด็กแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้ไม่ได้ตลอดหรอกเรามองไม่เห็นตลอดเมื่อเขาแข่งขันแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ตรงนั้นเนี่ยเขาจะทำตัวยังไงอันนี้ผมค่อนข้างกลัวมากกว่าเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอนให้เขาชนะบ้างรู้จักแพ้ด้วยนะก็รู้จักยินดีกับผู้ชนะด้วยและเมื่อตอนที่เราชนะก็ไม่ใช่ว่าไปดูถูกคนที่เขาแพ้อันนั้นฮะคือสิ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากกว่า
ตอนหลังก็เลยต้องค่อยๆสอนกันแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาทีละนิดว่าบางครั้งการที่ไม่ได้ที่หนึ่งก็จะมีผลดีกับเรากลางคืนก็จะคุยกันแล้วเขาอารมณ์ดีๆคือประเมินตัวเองทุกวันนะทุกวันเขาก็จะถามว่าแม่วันนี้ ลูกเป็นเด็กดีเรื่องอะไรก็จะนั่งไล่ฟังว่าวันนี้ทำอะไรดีบ้างแล้วก็ไม่ดีอะไรบ้างแล้วก็ให้เขาประเมินว่าวันนี้ลูกสรุปว่าดีนะเพราะว่าเป็นเด็กดีมากกว่าเด็กไม่ดีแล้ววันนี้ไม่ดีมากกว่าดีก็จะบอกวันนี้ลูกเกเรพรุ่งนี้ก็อย่าทำนะอะไรเงี้ยเขาก็โอเคถ้าเขาเย็นลงเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีเหตุผลนะคะคือซื้อนิทานให้เขาอ่านแล้วแบบเขาสอนเรื่องนี้ค่ะปูแข่งกัน4ตัวใครถึงเส้นชัยหลังชนะคราวนี้ทุกตัวก็ไม่ยอมเดินพอไม่ยอมเดินมันก็จะไม่จบเหมือนกันมันก็จะสอนเด็กว่าแข่งให้ได้ที่2หรือแข่งให้ได้ที่3เนี่ยมันยากกว่าที่1เพราะว่าทุกตัวไม่มีตัวไหนเดินเพราะว่ากลัวว่าจะเข้าเส้นชัยก็อยู่กับที่และในค่ำคืนนั้นเองดวงจันทร์ผู้อารีจึงได้บอกให้ปูม้าลองแข่งกันเป็นที่2ดูบ้างปูม้ารอปูลมให้แซงหน้าปูลมก็ไม่มาเสียทีไม่มีใครอยากนำเป็นที่หนึ่งในที่สุดปูม้าจึงพบความจริงครั้งสำคัญของชีวิตนั่นคือความเก่งนั้นมิใช่การเป็นที่หนึ่ง เพียงแต่อย่างเดียวการหัดเป็นคนแพ้บ้างต่างหากคือการเติบโต นี่บางครั้งเราไม่ต้องชนะทุกครั้งก็ได้นะคะอย่างเพื่อนๆเนี่ยจะจัดงานปีใหม่จัดอะไรกันบ่อยเนี่ยก็คือจะต้องเตรียมของขวัญไว้ครบทุกคนถ้าแข่งกัน10คนคนที่แพ้ก็จะต้องมีรางวัลเด็กก็จะรู้สึกว่าไม่เห็นจะต้องได้ที่หนึ่งถึงจะได้รางวัลอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
ผู้ชนะสิ่งที่ได้เนี่ยจุดหนึ่งคือความมั่นใจแล้วก็กล้าที่เข้าไปทำในสิ่งใหม่ๆไม่ต้องรอนั่นคือจุดเด่นของคนที่ได้ที่หนึ่งแต่มันแน่นอนที่ตามมาคือมีเสี่ยงกับความผิดหวังเขาเลือกชีวิตเขาไม่ได้บางครั้งเขาต้องไปในส่วนที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อนสมมุติ เขาจะได้กล้าตัดสินใจและเผื่อใจไว้ว่ามันมีสิทธิ์ที่ฉันจะต้องเสียใจด้วย นั่นนะฮะคือสิ่งที่อยากให้เขารู้จักแพ้เพราะตรงนี้ด้วยเมื่อเรียนรู้ทั้งสองอย่างเนี่ยมีทั้งแพ้ทั้งชนะเนี่ยเวลาเขาก้าวไปในชีวิตของเขาแน่นอนผลที่ออกมาอาจจะเป็นผู้ชนะหรืออาจจะเป็นผู้แพ้ เขาจะได้รับได้ทั้งสองท่านเต็มใจได้ไม่ใช่คิดแต่ด้านเดียวว่าฉันต้องชนะนะ หรือไม่ฉันจะต้องแพ้ตลอดไม่กล้าทำซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งคู่เหมือนกับทำงานนะฮะเป็นผู้นำเนี่ยบางอย่างเนี่ยเหนื่อยนะ เพราะเราต้องคงสภาพนั้นตลอด ต้องนำตลอดต้องหนึ่งตลอดคนตามเนี่ยบางครั้งมีความสุขกว่าเพราะเห็นแล้วคนนำเขานำไปอย่างนี้ทางที่ถูกต้องบางครั้งเอาสิ่งที่เขานำมาอะแดปก็ไม่เสียหายเพราะไม่ผิดในการที่เราจะตาม
พยายามผลักดันให้ลูกเป็นที่หนึ่งเนี่ยให้ถามตัวเองว่านั่นคือความต้องการของเราหรือความต้องการของลูกถ้าลูกเรามีอะไรในตัวเขาเองอย่างความสามารถความเก่งเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้ตัวเขาเองเข้าไปหาโอกาสที่จะเป็นที่หนึ่งเป็นที่สองหรือเป็นที่ไหนๆเป็นที่ยอมรับของสังคมได้ดีกว่าไอ้ตรงนี้ค่ะคิดว่าตรงนี้น่าจะสำคัญกว่า
ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
การสอนให้ลูกรู้แพ้รู้ชนะและมีทัศนคติที่สร้างสรรค์นะคะในเรื่องของการพ่ายแพ้ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเขาได้บ้างในชีวิตของเขาก็เท่ากับเป็นการสร้างภูมิคุ้มใจให้กับลูกแล้วล่ะค่ะและสามารถทำให้เขาเนี่ยอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีประเด็นดีๆในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะอยากจะแนะนำนะคะก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ในรายการของเราตามที่อยู่นี้ค่ะ เรามีเสื้อยืดหัวใจใกล้กันมอบให้กับจดหมายทุกฉบับที่ได้รับการคัดเลือกคุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ค่ะทาง www.thaipbs.or.th/heart ค่ะ ความรักความใส่ใจคือหลักสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ใช้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือการสร้างลูกให้เป็นอนาคตที่ดีของชาตินะคะมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ได้รับการยอมรับค่ะว่าสามารถใช้สร้างคนได้ดีนั่นก็คือกีฬาค่ะ กีฬาช่วยสร้างลูกได้อย่างไรติดตามได้ในหัวใจใกล้กัน 17:45 น.ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน